ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับ ตอนเช้ามาก็ยังปอแปะปอแปะนะ ตอนนี้ก็แล้งแล้ว ก็เลยออกมาเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ หมายแรกก็เป็นนี่ครับ เหมือนกับร่องน้ำนะ คราวที่แล้วเราได้ตัวใหญ่จากหมายนี้ไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะ ก็หลายวันแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เข้ามาเลยครับ วันนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งน้ำดีครับ น้ำสวย นิ่งดี แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวเหยื่อตัวแรกจะใช้ก็เป็นเจ้านี่ครับ Riproy Polly นะ ไปลองดูก่อน ถ้าผิวน้ำไม่กัดยังไง เดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะ มีตัวเดี๋ยวก็โดนนะครับ ขอให้มีตัวเหอะ ไป เดี๋ยวดูกัน จะมีตัวหรือเปล่า ใกล้ๆก่อน หยอดไปดูก่อน มีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาตกไปเรื่อยๆนะครับข้างทางบ้างครับ เป็นหมายแบบนี้บ้างนะ ก็ไปเรื่อยๆครับ พอลี่ครับ น้ำหนักดีตีไกลเลยครับ เคาะเคาะเคาะมาด้วยนะครับ ปลายคันนะ กระดกกระดกครับ ให้เหยื่อมันกระตุกกระตุกนะครับ เพิ่มความสนใจให้ปลานะ ออกแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แต่นี่ครับมันจะตียากหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ครับนี่ ต้นไม้มันคลุมไปหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการดีดเหยื่อครับ ผมจะดีดเหยื่อนะ เป็นเจ้า Riproy Polly นะครับ ดีดเหยื่อไปแล้วกันนะครับเนี่ยจับหางอย่างนี้เลยนะ สำหรับผมนะครับ คนอื่นไม่รู้นะ ผมจะจับหางครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ใช้ปลายคันช่วยอย่างนี้ครับ แล้วเราดีดไปนู่นเลยครับ จังหวะก็คือเหยื่อประมาณสักไกด์ตัวสุดท้ายครับนะ นี่แบบนี้นะ เกือบตัวสุดท้ายครับ แล้วก็ดีดไปนู่นเลยเห็นไหมไปไกลเลยครับ สำหรับจุดที่ไม่มีจังหวะจะตีนะครับ ไปไกลเหมือนกันนะครับ ก็ปรับหน่วงที่รอกเอาแล้วกันนะครับ หน่วงเบาก็อาจจะไปไกลหน่อยนะครับ สำหรับจุดที่ตีนี่ครับ overhead ไม่ได้นะนี่ overhead ไม่ได้เพราะต้นไม้อยู่ข้างบนนะครับนี่ overhead ไม่ได้ side cast ก็ไม่ได้นะครับ side ก็ไม่ได้นะนี่มันเต็มไปหมดเลยครับ ทีนี้ rolling ถามว่า roll ได้ไหม roll ได้นะครับ roll ได้นะนี่ roll ไปได้นะครับ roll ไปได้ แต่ว่ามันไปไม่ไกล ไม่อาจจะไม่เข้าถึงจุดที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นข้างหน้านู่นครับ roll ไม่ถึงนะสำหรับผมผม roll ไม่ถึงนะ <laughs> อาจจะไม่เก่งก็ไม่รู้นะครับ แต่ผม roll ไม่ถึงนะ ก็คือใช้เป็นการดีดครับดีดเหยื่อจับปลายหางนะครับ ใช้คันช่วยครับ โน้มเข้าหาตัวหน่อยนึงครับอย่าโน้มคันเข้ามาเยอะนะครับ ถ้าเป็น spinning นะครับ ถ้าเป็นรอก spinning นะ สามารถโน้มคันอย่างนี้ครับ ไม่รู้เห็นไหมนะปลายเบ็ดนะนี่ครับโน้มมาได้เยอะนะครับ เพราะว่า คัน spinning เขา ไกด์มันคว่ำลงอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคัน bait ครับ มันหงายนะ เราต้องท่านี้เท่านั้นนะครับนี่ต้องให้ไกด์หงายนะครับแต่มันดีดไปอย่างเงี้ยถามว่าดีดได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่มันจะยากครับเพราะว่ามือเนี่ยครับมันขัดนะนี่มือมันขัดไปหน่อยนะครับ มันไม่ได้นะแต่ถ้าเราคว่ำนะครับหรือว่าเฉียงอย่างนี้ครับได้ แต่ว่าเวลาเรางัดดีดนะครับ ให้มันงอนิดเดียวพอนะ <laughs> อย่าเยอะกันนะครับนะอย่าดีดเยอะนะครับอย่างอมาเยอะนะ หักได้นะครับเบ็ด <laughs> นี่ครับดีดไปครับ แล้วก็เอาคันช่วยส่งไปนะครับ มันก็จะไปได้ไกลครับ สำหรับพื้นที่ที่ตีไม่ได้นะ เทคนิคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ใคร จะใช้วิธีไหนแต่สำหรับผมใช้วิธีนี้อยู่นะ นี่ครับก็ดีดไปได้ไกลอยู่ นี่ปรับหน่วงลงมาอีก นี่ เลขอะไรนี่หน่วงเลข4เมื่อกี้เลข5ครับ นู่นไปนู่นเลย4ไปนู่นเลยครับเห็นไหมก็ไปได้ไกลนะครับ ไปถึงจุดที่เราต้องการได้นะ เพราะไม่งั้นตีไม่ได้นะครับทั้ง overhead ทั้ง side นะ low ก็มันไม่ไกลครับ เอาแบบนี้ดีกว่าดีดเหยื่อครับ กัด ตามมากัดเลย นี่ครับ ดูตามมากัดตามมากัด ออกมาจากกอหญ้าครับกอบัวนะ ไซส์ดีเลย เป็นไงล่ะ เฮ้ยปลาอะไรวะ โหช่อน ไซส์บันลืมเลยครับ โอ้โห นี่ ดู กัดเป็นเจ้า Riproy Polly นะครับ ดูดิ โอ้โห ดูไซส์ โอ้ ว้าว big big เลยครับผม เกือบกิโล <laughs> โอ้โห ตีไปไม่กี่ไม้เองนะครับ นี่ดูดิ นี่ มาแล้วกับเจ้า Riproy Polly ครับนี่หลักฐานคาปากครับกัดละมุดเลย เป็นไงล่ะ อย่างเยี่ยมดูครับเต็มปากครับหลักฐาน นี่ช่อนใสสวยเลย โอ้ ว้าว นี่ สะบัดมือแหก trophy ต้นปีเลยผมว่าน่าจะ trophy ได้นะตัวนี้นะเพราะว่าใหญ่จัดครับนี่ดูดิ ไล่ไปเลย ยาวมาประมาณนี่ครับ หลักฐานคาปากครับ Riproy Polly นะ บอกแล้วมีตัวไม่มีพลาดครับ Polly เด็ดๆนี่ดูดิ เราไซส์อ้วนๆด้วยครับดูดิ อ้วนจัดอะดูดิ ตึงๆเลยครับตัวนี้ อ้วนจัดครับขอถ่ายนานๆหน่อยตัวนี้ ตั้งแต่ต้นปีเลยครับไซส์นี้ก็สุดยอดเลยนะ นี่ดูดิครับ ถ่ายยังไงก็ไม่รู้แหละให้ใหญ่ <laughs> เทียบหัวกับรอกดูแล้วกันครับนี่ดูดิดูหัวกับรอกครับ นี่ครับในวิดีโอ จัดไปตามหาต่อครับผม นู่นครับฝั่งนู้นก็นาตันตีอยู่นะครับไล่ตีอยู่นะเมื่อกี้ผมได้จากด้านในนะ นี่นาตันกำลังไล่ตีอยู่เลยนาตันก็ได้มา2ตัวแล้วนะครับก่อนมาเจอผมนะ นาตันหันมายิ้มในกล้องหน่อย เยี่ยมนาตันก็เยี่ยมครับวันนี้2แต้มไปแล้วนะ ไปตามล่าต่อครับผม นี่ครับเจ้า Riproy Polly นะ ไปหาติดกล่องกันไว้นะครับ ไม่ผิดหวังครับผมบอกเลย อย่างแจ๋ว นี่เดี๋ยวจะใช้เป็นสีส้มนะครับเมื่อกี้หลุดไป กลัวว่ามันจะระแวงนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดูเผื่อมันยังอยู่แถวๆนั้นนะ <laughs> ผมก็ว่าไปนะสีส้มครับ การเกี่ยวก็แบบนี้เลยนะนี่ตาเบ็ด เกี่ยวเข้าไปอย่างนี้เลย ปั๊บ แล้วก็แทงทะลุออกมาตรงที่ ก่อนถึงบากมันนะครับนะที่บากมันนะครับมันเขาจะบากไว้ให้บากร่องมาให้แล้วนะพูดไม่ถูก นี่ครับแล้วก็ตาเบ็ดที่ผมใช้นี่ก็คือพอดีเลยนะ 3O หรือเปล่าตัวนี้ 2O 3O 3O ดิ นี่ครับเข้าร่องแล้วก็เหน็บตาเกสรหน่อยนึงนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวเวลาเราตีเข้ากอนะมันจะได้ไม่ไปเกี่ยวนะครับ นี่แบบนี้เลย แค่นี้เองครับก็ได้แล้วนะเจ้า Riproy Polly เหยื่อแจ๋วแจ๋ว แล้วก็ข้างหน้าใส่เป็นกิฟนะครับ ตีข้อกระดกกระดกครับมีตัวไม่มีพลาดนะ นี่อย่างนี้เองแค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยก็พร้อมตกแล้วสำหรับเจ้าพอลี่นะครับ Riproy Polly นั่งหน่อยนั่งหน่อย กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว โอ้โห กระโดด โอ้ยกระโดด โอ้โห กัดแล้วกระโดดเลยครับผม แม่กัดแล้วกระโดดเลยนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับในกล้องนะเมื่อกี้น่าจะเห็นนะ โอ้โห โอ้ กัดแล้วผม แม่ปล่อยสายนะครับกำลังจะวัดแล้วนะลุกขึ้นจะวัดเชียวนะ กระโดดซะงั้นเลยฮะ โอ้เสียดายจัดอะ